ก็กราบสวัสดีสวีดัสทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนไปโลก 2 โลก 3 กันนะคะ ทุกคนก็อย่างแรกนะคะ ให้ทุกคนไปเกาะกลางเลยนะคะ ตรงนั้นเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะทุกคน ไปเกาะกลางกันเลยจ้า โอเคทุกคนไปกัน ตอนนี้ก็จะถึงแล้วนะคะ พอถึงแล้วก็นี่ลงตรงนี้พอดีเลยนะคะ ก็จะเป็นลุงตรงนี้นะคะ ก็หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ลุงก็กดพูดคุยไปเลยค่ะทุกคน ลุงหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็ให้ทุกคนกดพูดคุยไปเลยนะคะ กดพูดคุยกดใช่นะคะ ก็เขาก็จะ teleport ไปที่โลก 2 นะคะ ทุกคน โอเคพอเขาโหลดเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เลือกทีมได้เลยนะคะ โดยเราจะเลือกเป็นทหารเรือนะคะ พอเกิดมาแล้วนะคะ ให้ทุกคนเดินตามเรามาเลยค่ะ ตามเรามาเลยนะคะ ก็ให้เดินไปเลยนะคะ พอเดินมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นคาเฟ่นะคะ มีให้ save ตรงคาเฟ่ด้วยนะคะ ก็ให้ทุกคนเดินตามทางตรงนี้มาเลยนะคะ ทุกคนไปเลยค่ะ ตามทางตรงนี้ไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดตอนไปถึง Green Zone เลยนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็จะถึง Green Zone แล้วนะคะ ให้ทุกคนไปตรงท่าเรือของ Green Zone นะคะ ตรงนั้นเลยนะคะ ก็ไปเลยนะคะ ก็จะมีลุงอยู่นะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ลุงเสื้อดำตรงนี้เลยนะคะ ตรงกลางเลยค่ะ ตรงท่าเรือเลยนะคะ ลุงคนนี้เลยนะคะ ให้ทุกคนกดพูดคุยไปเลยค่ะ กดใช่นะคะ ก็เขาก็จะ teleport ไปที่โลก 3 นะคะ ทุกคน พอโหลดเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะให้เราเลือกทีมเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็จะเลือกเป็นทหารเรือนะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการมาโลก 2 โลก 3 นะคะสำหรับคนที่เวลพอที่จะไปโลกอื่นได้แล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ